อีกหนึ่งผลปีศาจสุดโหดที่ต้องขอบอกเลยนะผมว่าถ้าเกิด combo เนี่ยก็ไม่น้อยหน้าใครๆเหมือนกัน และผลนั้นนะครับผมก็คือผลโมจิของคาตาคุรินั่นเองครับผม และภารกิจในวันนี้ของคูบานะครับผมเราเนี่ยจะจำลองการเป็นผู้ใช้พลังผลโมจิกัน มาเบิ่งกันเลยนะครับเด้อว่าเทื่อเนี่ยการผจญภัยของคูบาของเขาเนี่ยสิเป็นจังไดแต่ก่อนที่เพื่อนๆนั้นจะไปรับชมคลิปนี้นะผมก็ซอยกันกดไลค์ซอยกันกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคูบากันด้วยนะครับผมถ้าเกิดกดไลค์กันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมคลิปเราตัวนี้กันได้เลยครับ ความรักเนี่ยก็เหมือนกับลาวา ถึงเอวพี่จะไม่ติดไฟ แต่ถ้าใช้ลาวาบักระวังติดใจ เอานี่ไปบริการขั้นต่ำเพียงแค่ สิบสาม บาทในรูปแบบของ ไอ ดี Pass แต่ถ้ายังไม่จุใจนะครับผมก็มีบริการ วี ไอ พี Server ขั้นต่ำเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น และมีบริการครับผมกด game pass กดผลปีศาจ map อื่นๆ อีกมากมาย ที่ให้มาถึง rate เจ็ดราคาสุดคุ้มขนาดนี้จนต้องถามว่าไอไอมีบ่ไอเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับผมลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้เลย แล้วในบรรดาทุกตัวละครครับต้องขอบอกตามตรงเลยครับว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้ Robux ค่อนข้างเยอะเลย แต่สำหรับตัวนี้ครับคาตาคุริเนี่ยใช้งบน้อยมากเลย มีแค่หัวคู่บาครับแล้วก็เสื้อนะครับอย่างละห้านะครับกับกางเกงเนี่ยอีกห้า Robux รวมเป็นสิบ Robux นั่นเองกางเกงเนี่ยผมจะเป็นอะไรก็ได้เนอะแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยควรจะเป็นกางเกงครับที่แนบลิงก์กับเสื้อแบบนี้เลยมันจะได้เป็นเซตเดียวกันนะครับผมส่วนเสื้อนะครับผมพิเศษหน่อยเราจะเลือกเสื้อนะครับแจ็คเก็ตธรรมดาที่ไม่มีลายผ้าพันคอแบบนี้พอเข้าสู่ตัวเกมมาเนี่ยผมก็เรียกได้ว่าโอ้ยนะครับเฟี้ยวจัดเลยโอ้โหใส่แจ็คเก็ตนึกว่า Ghost Rider ขี่ชอปเปอร์ไปหาเมียน้อยงั้นเราครับมาลุยกันเลยสำหรับการใส่ accessory ครับในส่วนของผ้าพันคอคาตาคุริตามมาด้วยครับหอกคู่ใจของคาตาคุริที่ผ่านไม่ได้เลยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในอนิเมะเรียกว่าอะไรเนอะแต่ใส่มาครบเซตแบบนี้ครับก็ขอบอกเลยว่าเหมือนจะจัดด้วยนะผมนี่คาตาคุริตัวจริง หรือจะเรียกว่าคาตาคุบะตรงสะพานนี้ครับผมอยากให้เพื่อนเนี่ยลองจับตาดูดีๆนะครับตอนนี้ผมพุ่งไปเนี่ยยังไม่เห็นตัวอะไรเลย แต่พอพุ่งโดนนั่นแหละเอ้าเราพุ่งโดนคนอื่นด้วยนี่ว่าดูสะพานดีๆครับแต่ยังไม่เห็นใครนะผมในตอนนี้เองเนี่ยเราเริ่มเห็นใครบางคนที่เราเนี่ยพุ่งชนไปแล้ว ผมพยายามเข้าไปอธิบายครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะชนเขาแต่เขาก็ไม่ฟังอะไรครับรีบรัวหมัดใส่ผม <laughs> นำซ้ำไม่พอเรียกได้ว่า skill เนี่ยมาแบบต่อเนื่องกันเลย ยังไม่ได้ทันไออธิบายอะไรเลยอ้าวชิบหายแล้วติดภาษาไทยอีกพูดดีๆไม่รู้เรื่องก็ต้องหยุดความห้าวด้วยรำข้าวกันซะหน่อย เกินปุยมุยจังไม่ละพดพบบ่โมบักแตงไม่รู้เหมือนกันครับเขาทำอะไรอยู่เข้าไปดุ่มๆครับขอแทรกจังหวะซะหน่อย ตอนนี้ครับเรากำลังต่อสู้กับเจ้าอาวาสขอบอกเลยครับว่าผลพระเนี่ยผลโมจินะครับอาจจะเข้ายากสักนิดหน่อยแต่ก็ยังถือว่าเข้าอยู่ combo สุดตึงครับผมเรียกได้ว่ารวมหมัดโอราโอราในที่สุดครับเราก็สามารถได้ kill ไปแล้วครับสำหรับตัวแรกของคลิปเราตัวนี้ตามมาด้วยครับเณรน้อยเฮ้ยเมื่อกี้เจ้าอาวาสเพิ่งตายไป รอบนี้เนี่ยมาจัดการเณรน้อยเลย จัดไปครับสำหรับเณรน้อยก็ใช้เวลาต่อสู้ครับไม่นานนัก ในเวลาต่อมาครับก็มีใครบางคนเนี่ยเขาพยายามเข้ามาหาเราเหมือนตัวเขานะครับจะพยายามสื่อสารอะไรบางอย่าง ผลสรุปว่าเอ้ยสรุปว่าเขาเนี่ยจะให้เรานะครับผมสุ่มที่เสกบอสเคียวเนี่ยให้กับเขาเราก็ลองกดเช็คโบนดูครับว่าเราเนี่ยสามารถสุ่มได้กี่ครั้ง ดูเหมือนว่าจะสุ่มได้นิดหน่อยครับจัดไปครับสุ่มจนหมดตัวสุดท้ายเราเนี่ยก็ไม่ได้อะไรมาก็เลยบอกเขาไปครับว่าเราเนี่ยไม่ได้ แล้วก็เดินจากมาเรียกได้ว่าช่วงนี้ก็มารยาทดีซะเหลือเกินนะครับผมขอ พี วี พี คนเนี่ยไปทั่วเลย แต่ก็ยังไม่มีใครอยากสู้กับเรา บทสรุปครับในที่สุดก็มีคนใจดีเนี่ยที่เขายอมสู้กับเราแล้วครับผมผมเองก็ไม่รอช้าครับรีบมุ่งตรงเนี่ยออกไปนอกแมนชั่น <laughs> นอกแมนชั่นอ่าเพื่อไปสู้กับเขาเลยนะผมเปิดไปด้วยตามธรรมเนียมครับแห่งการต่อสู้ ผมเนี่ยจะพยายามเปิดด้วยคาบูชะก่อนนะครับผมเราจะไม่เล่น skill แรงเพื่อทำร้ายเขาอ่าเพราะว่าเราเนี่ยก็ต้องมีมารยาทนิดนึงขอบอกเลยครับผมจับตาดูดีๆนี่ผมผมเนี่ยจะใช้ combo สุดโหดครับเปิดฉากครับ Electric Claw ครับงัดขึ้นครับด้วยพลังของมนโมจิและรัวหมัดครับตามด้วย skill V ต่อจากนั้นครับผมจะใช้พยายาม skill C ล็อกเขานะผมสับไป Electric Claw ครับแล้วงัดลงตึงๆไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับเรียกได้ว่า combo ชุดเดียวแตกเฮ้ยมันจะเกินปุยมุยจะไม่ละพดพบมาโมบักแตงหรือว่าเมื่อกี้เราฟุกวะเอ้ยหิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนส้นตีนเรียกได้ว่าตอนนี้นะผมเราก็ได้ขอ พี วี พี เนี่ยไปทั่วเลย แต่ก็ยังไม่มีใครครับเอออยากสู้กับเราอยู่ดีเพิ่งนึกขึ้นได้ครับว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ทำการสุ่มผลปีศาจก็ขอแวะสุ่มผลปีศาจกันสักหน่อยผลที่ได้มาครับแทบไม่ต้องบอกเลยหรือไม่ต้องสืบว่ามันคือผลอะไรมันก็คือผลคืนชีพครับของบุ๊คคุงนั่นเองเก็บใส่กระเป๋าไปครับตามระเบียบพอเราหาคนต่อสู้ พี วี พี ดีๆไม่ได้ครับผมเองเนี่ยก็แอบใจเกเรสักนิดนึงครับไปหาคนที่เขาเนี่ยกำลังไล่ล่าบอสอีริทอยู่เรียกได้ว่ายัดเยียดนะครับการต่อสู้ให้กับเขาเลย combo สุดตึงไปครับผมต้องเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยทำดีไม่ขึ้นเอ้ยทำเร็วไม่ขึ้นจริงๆเพราะว่าเราเนี่ย combo หลุดไป skill นึงคือ skill C ครับผมก็ต้องเรียกว่าไล่ตามเก็บงานกันไปแหมทำเร็วไม่ขึ้นจริงๆอุตส่าห์จะ combo ครับปิดฉากแบบ one shot ไม่ให้เขาเนี่ยต้องทรมานตอนนี้ครับผมก็ต้องไล่เก็บงานกันนิดนึงเออเหมือนผมจะพูดว่าไล่เก็บงานไปสองรอบแล้วนี่หว่าในเวลาต่อมาครับเราก็เห็นใครบางคนเนี่ยที่เขากำลังนั่งอยู่ตรงนี้ครับสแกนดูหน่อยว้าวดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะใช้ผลโมจิที่สำคัญเนี่ยมีดาบโยรุซะด้วยผมเองก็ไม่รอช้าครับขอท้า พี วี พี ไปทั่วเลย <laughs> แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะต่อสู้กับเราก็เลยตกลงครับลอง trade ผลปีศาจกับเขานิดหน่อยครับแต่ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาเนี่ยต้องการผลอะไรเอ้าสุดท้ายการดิวครั้งนี้ครับหรือการ trade ครั้งนี้เนี่ยก็ล่มกันไปในเวลาต่อมาครับเขาเพิ่งจะพิมพ์ว่าเขาเนี่ยต้องการผลพระอ่ะอ่ะอ่ะก็เลยลอง trade ให้กับเขาหน่อยเห็นว่าเขาต้องการอยู่พอดีและก็ดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มคนเมื่อกี้ครับที่เรา trade ผลพระไปให้เนี่ยเขาจะเป็นหนุ่มมารยาทงามเขาเนี่ยรีบกลับมาขอบคุณเราด้วยนะเห็นใครครับยืนดุมๆอยู่ไม่รู้เราเองก็ไม่รอช้าครับรีบเข้าไปเปิดเขาก่อนเลยเน้นเปิดไม่ได้เน้นดูไม่ได้แหกตาดูเลยครูบาเอ้ยว่าเขาเนี่ยเป็นฝั่งมารีนเหมือนเราธรรมดาเลยครับผมคอนเซปต์ของครูบาเน้นเปิดไม่ได้เน้นดูแต่หัดดูไว้บ้างก็ดีนะหาคู่ต่อสู้อยู่นานโขครับตอนนี้เนี่ยเราก็เจอคนที่จะเล่นกับเราหรือจะสู้กับเราแล้วดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มคนนี้ครับจะเป็นคนใช้ผลมืดครับขอบอกเลยครับผมว่าผลมืดเนี่ยเราก็ไม่หวั่นเกรงมาเลยครับ step จุกของพี่เนี่ยก็ใช้เรื่องผมเนี่ยจะพยายาม combo แบบ one shot นะครับผมจะไม่เน้นสแปมนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยจะถือว่าเป็นการฝึกฝนตัวเราไปในโต นะครับผมรอ skill cooldown แป๊บนึงนะผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนบาสกาเรียกได้ว่าโดนกีตาร์บุ๊คครับยิงแสกหน้าเข้าไปหนึ่งทีนี่หรือครับที่เขาเรียกว่ากีตาร์บุ๊คร้อยเมตรอ่ะเจอนี่หน่อยครับ Electric Call ตะกบลงแต่ดูเหมือนว่า skill จะว่าวไปเรียกได้ว่า combo ไม่โดนครับก็ต้องหนีแก้เขินกันซะหน่อยแหมถ้าเกิด skill C ไม่โดนแบบนี้เนี่ยก็ขอเวลาตั้งตัวก่อนเดี๋ยว combo ใหม่ skill C cooldown เสร็จครับเรียบร้อยเนี่ยก็เตรียมตัวครับเปิด combo เลยแต่ดูเหมือนว่าเราจะ skill ใส่ผิดคนหรือเปล่าครับไม่แน่ใจเหมือนกันเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยโดนใครก็ใส่ไปก่อนไปด้วยครับ skill V รัวๆครับแต่โดน cancel ซะก่อนเอ้ายังไม่ได้ทัน combo เสร็จเลยแหมโดนสกัดดาวรุ่งซะงั้นเรียกได้ว่าตอนนี้ครับ combo อาจจะหลุดครับมั่วตัวถั่วเรงก็เพราะแพ้ปลาดุกฟูกันไปบ้างครับก็ต้องเรียกได้ว่าโดนสดหน้างานกันไปไม่รู้เหมือนกันครับผมว่าตอนนี้เนี่ยใครอยู่บนฟ้าครับผมเราเนี่ยก็พยายามไล่เขาแบบสุดชีวิตเลยมาตอนนี้ครับมีผลโมจิเหมือนกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าวัดกันไปเลยครับว่าใครมันจะเจ๋งกว่า แต่จะว่าไปตอนนี้เนี่ยเลือดเราเหลือน้อยมากเลยนะผมก็ต้องพยายามเล่น step บนฟ้านะผมให้เราเนี่ยสามารถฮิวเลือดช่วงที่อยู่บนฟ้าได้ด้วยครับผมแหมต้องเรียกว่าโมจิครับใส่รัวนะครับแต่ก็ยังต่อยลมคมกริบโอ้ย skill ไม่โดนเลยทีเดียวขอจูนะครับผมหนีไปอยู่บนต้นไม้ก่อนเลยแล้วกันมั่วตัวถั่วเรงครับเรียกได้ว่าเข้าไปช้อนครับเอ้าไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ kill มาขอบอกตามตรงครับว่ารอบนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจล้าจริงๆนะแต่มันได้ได้เองแหมแต่ดูมันโมจิจะไม่พอใจครับเรียกได้ว่าประเคนหมัดครับใส่ผมแบบโอราโอราเลยน้ำซ้ำไม่พอครับ combo สุดตึงแบบต่อเนื่องผมเองก็ต้องจุกครับใช้ step นิดนึงขอบอกครับผมว่าไม่ได้หนีแค่ถอยหลังกลับมาตั้งหลักเท่านั้นเอง <laughs> เจอ combo นี้หน่อยครับ Electric Call และงัดขึ้นแต่ดูว่าจะผิดพลาดไปเล็กน้อยครับ <laughs> เข้าผิดหน้าแตกกันเลยทีเดียวแต่ยังถือว่าเราเนี่ย combo ได้อยู่ครับเปิดมาครับช้อนไปทีนึงครับแต่ดูว่าเขายังไม่ตายเอ้าอุตส่าห์ combo สุดตึงแต่ดูว่า damage เนี่ยจะขาดไปน้อยหนึ่งนะครับผมเรียกได้ว่าโดน combo สวนคืนครับหน้าเกือบแหกกันเลยทีเดียวโอ้ยตอนนี้เนี่ยต่างคนนะครับต่างเลือด low มากเลยหรือเลือดเหลือน้อยมากครับขึ้นอยู่ว่าใครเนี่ยจะพลาดก่อนกันไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะเป็นเขาหรือเราแต่ผมเริ่มเอ่อมีฮาคิสังเกตอ่านอนาคตได้ดูเหมือนว่าคนที่พลาดเนี่ยจะเป็นเราเอ้าแตกไปครับสวยไม่สวย kill แรกครับเขาได้ไปดังคำคมของคาตาคุริครับที่เคยกล่าวไว้การต่อสู้ของลูกผู้ชายนะอย่าได้เข้ามาซะเออรอบนี้นะครับผมเราก็ดวลกันตัวต่อตัวเลยครับกับผลโมจิไม่รู้เหมือนกันครับว่าเราเนี่ยจะสามารถล้างแค้นคืนได้เปล่าแต่เขานะครับผมก็เรียกได้ว่าสวนกันไปสวนกันมาเรียกได้ว่า combo ใครไม่รู้เหมือนกันครับมั่วตัวถั่วเหลงมากเลยโอ้ยต่างคนครับต่าง skill สวนกันมาอ้าวเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ใครผ่านหน้าเราไปไม่รู้อยู่ๆครับรักของเราเนี่ยตอนแรกมีสองคนกลายเป็นรักสามเศร้าซะงั้นแหมเศร้าเลยมุ้ยเรียกได้ว่าต่อสู้กันไปนานสักพักใหญ่ครับผมพยายามหาจังหวะครับ combo เหมือนเดิมครับงัดขึ้นครับแล้วก็ประเคนหมัดแต่ตอนนี้ครับโดน cancel อีกแล้วแหมโดนสกัดดาวรุ่งตลอดเลยยังไม่ได้ทัน combo เลยมุ้ยอุ้ยในผมโดนสกัดดาวรุ่งเลยไม่ได้พุ่งไม่ได้แรงแต่ตอนนี้ครับโอ้โหโดนงัดแล้วครับผมต้องเรียกได้ว่าจุกนะครับออกมาก่อนถ้าเกิดอยู่ต่อนะครับผมมี combo เนี่ยเผลอๆเนี่ยเรามีแตกอย่างแน่นอนงัดขึ้นได้ครับจังหวะนี้ครับจะ combo สุดตึงซะหน่อยแต่ skill V ของเรายังไม่ทัน cooldown ก็เลยต้องใช้ skill C ไป ยังถือว่าปิดฉากได้ครับไปตามระเบียบโอ้โหขอบอกเลยครับผมมั่วตัวถั่วเหลืองก็พอแพ้ได้เฉย เมื่อกี้ยังไม่ตั้งใจเลยว่าจะได้ตอนนี้เนี่ยผมก็เรียกได้ว่าดวลกันตัวต่อตัวแล้วครับจากรักสามเศร้าตอนนี้เรากลับมาอยู่กับเขากันแค่สองคนนะครับผมผลโมจิก็ไม่น้อยหน้านะผมเรียกได้ว่าใช้รถไต่ถังนะครับแต่ดูว่าเขาจะพลาดไปตรงช็อตนี้ครับ skill ของเขาเนี่ยพลาดเราเองก็ไม่รอช้าครับรีบสวนให้เขาตอนนี้เขาเนี่ยพลาดอยู่และในส่วนของตรงนี้เองครับก็เรียกได้ว่า combo แบบต่อเนื่องตามที่เราเนี่ยได้คำนวณกันไว้เลยทำให้ kill ที่สองหรือคะแนนที่สองเนี่ยเป็นของเราไปตามระเบียบเป็นยังไงล่ะพลังไอ้ผลโมจิอย่าเพิ่งนับศพทหารเรียกได้ว่าต่อสู้กันต่อเนื่องเลยครับไม่รู้เหมือนกันว่าผลโมจิเนี่ยใช่ตัวเดิมหรือเปล่าเพราะว่าคนใช้ผลโมจิเนี่ยเยอะซะเหลือเกินบางทีผมเองก็แอบรายตาว่าตกลงมันเป็นของเราหรือมันเป็นของเขาในงานที่ผม combo ครับเอ้าโดนกีตาร์บูครับยิงแสกหน้าเข้าให้โดน cancel skill ซิงั้นโอ้ยเกือบหล่อเลยทีเดียวแต่ที่น่าเจ็บใจกว่านั้นครับเรียกได้ว่าพลาดทีนึงเนี่ยก็พลาดรัวๆเลยครับไม่ว่าผมจะพยายาม combo เท่าไหร่ครับก็มักจะโดนเนี่ย cancel เสมออ๋อเมื่อกี้ผมอาจจะกด skill V พลาดไปมันก็เลยผิดพลาดตามมาเลยครับรอบนี้พยายาม combo เหมือนเดิมครับโอราโอราเอ้าเขินหน้าแตกเลยครับ เมื่อกี้เนี่ย combo เกือบติดแล้วครับแต่แค่ผมเนี่ยคำนวณการ cooldown skill พลาดไปนิดนึงเพราะว่า skill V เนี่ยมันยัง cooldown ไม่เสร็จแล้วหนำซ้ำครับมีต่อครับตอนนี้เนี่ยมีคนเลือดน้อยทำไมผมชอบพูดคำว่าตอนนี้หลายรอบเหลือเกิน <laughs> มีคนเลือดน้อยครับที่อยู่บนฟ้าเนี่ยผมเองก็ไม่รอช้าของไล่เขาเนี่ยแบบอุตลุดหุตลุดขี้แตกบ้านสั่นกันเลยเดียวแต่เขาเนี่ยผมก็พยายาม step จุกนะครับหนีขึ้นบนฟ้าอันที่จริงไม่ผิดนะครับผมแต่ผมเนี่ยแค่นะครับไม่ชอบคนที่เล่นบนฟ้าเท่าไหร่เออแต่จะว่าไปเราก็เล่นไม่ใช่เหรอวะแล้วก็จะมีหลายต่อหลายครั้งครับผมที่ผมเนี่ยพยายามฆ่าคนบนฟ้าแต่เหมือนจะฆ่าได้ครับเพราะว่าเลือดเขาเนี่ยเหลือน้อยมากเอ้าแต่สุดท้ายเขาไม่ตายอีกแล้วโอ้โหมันช่างหนีเก่งซะเหลือเกินรู้ตัวอีกทีครับผมก็โดนเซตหยอกครับโดยผลเสือดาวก็ให้ไม่รู้เหมือนกันมันมาจากไหนครับเรียกได้ว่า skill ใส่ผมเนี่ยรัวๆแบบไม่บรรยะบรรยังเลย <laughs> จะบอกว่าเป็น เอฟ ซี คู่บาก็คงไม่ใช่นะเฟ้ยเพราะว่าเรียกว่าได้ว่ารัวจัดโอ้ยนะผมตอนนี้เนี่ยเลือดผมเนี่ยแทบจะล่อไปครึ่งหลอดแล้วเพราะว่าโดนเสือดาวเนี่ยไล่ตบรัวๆเลยโอ้ยนะครับผมจำซ้ำไม่พอครับถ้าเกิดผมโดนเสือดาวฆ่าได้เนี่ยผมเองก็ไม่แปลกใจครับแต่อยู่ๆเนี่ยโมจิมันมาจากไหนก็ไม่รู้และก็ last kill ครับที่ผมเนี่ยควรจะเสียให้กับเสือดาวไปเอ้าอย่างนี้ก็น่าเกลียดเกินปุยมุยโมจิเสือดาวเขาอุตส่าห์ไล่เรามาตั้งนานแก้มือครับให้เสือดาวสักหน่อยรอบนี้เนี่ยเราก็มาดวลกับเสือดาวตัวต่อตัวเลยแต่ขอบอกครับว่าผมเนี่ยพยายามใส่กิวใส่ใส่ skill คืออะไรใส่ skill แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับแต่ก็ดูเหมือนว่าเสือดาวเนี่ยอุ้ยจะถึกจัดโอ้โหดูจากจำนวน skill ที่ผมโจมตีใส่เสือดาวนะครับ skill ผมเนี่ยเยอะมากเลยแต่ขอบอกนะครับ damage เนี่ยเข้าน้อยเดียวไม่รู้เหมือนกันครับว่าเสือดาวเนี่ยเอาความถึกมาจากไหนจังไม่ละพดพบมามองแตงแต่ก็ไม่จบแต่เพียงเท่านั้นครับมันก็จะมีหลายต่อหลายครั้งครับผมที่ผมเนี่ยพยายาม combo เอ่ยครับพยายาม spam skill เอ่ยครับใส่เสือดาวครับแต่เสือดาวเนี่ยโอ้ damage เข้าน้อยมากครับดู damage เข้าน้อยไม่พอนี่คือเข้าหลักร้อยเลยนะครับเสือดาวนะครับผมต้องเรียกได้ว่าเลือดเนี่ยบอลลดจักหน่อยหลังจากที่ผมดิ้นรนครับยื้อชีวิตตัวเองอยู่นานสุดท้ายครับเสือดาวเนี่ยก็สามารถปิดฉากผมลงได้ขอบอกเลยครับผมโคตรตึงจะให้หนูไปสู้กับเสือเนี่ยมันก็ยากอยู่นะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับรอบนี้เนี่ยเราแวะมาที่โลกสองกันซะหน่อยบังเอิญครับไปเห็นผลพายเนี่ยเราเองก็ไม่รอช้าครับประเคนหมัดเข้าให้จะขอบอกเลยครับผมว่าผลพายเนี่ยโอ้ย ถึกใช่เรื่องเลยโอ้โหเผลอๆเนี่ยอาจจะถึกนะครับกว่าเสือดาวซะเองในขณะนี้ครับก็ดูเหมือนว่าผลพระเนี่ยกำลังจะต่อสู้กับใครบางคนอยู่เราเองครับก็ step จุกออกมาครับในการที่เขาสู้กันแล้วเลือดน้อยเนี่ยเราเองก็เข้าไปไลฟ์แบบหน้าด้านๆแหมขอบอกเลยครับผมว่านิสัยแบบนี้อย่าอย่าเอาไปใช้นะน่าเกลียดน่าเกลียดหมายถึงตัวผมอ่ะที่น่าเกลียดในส่วนของตรงนี้แหละครับจะรออะไรใส่เกียร์หมาสิเดี๋ยวผลพระเนี่ยมันจะวิ่งเตะตูดเราอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าเมื่อกี้เนี่ยผมรังแกคนไม่มีทางสู้รอบนี้ครับมาต่อสู้แบบสมศักดิ์ศรีกันเลยสู้กันตัวต่อตัวครับโดยที่เราเนี่ยไม่มีใครมาเป็นมือที่สามแล้วนะผมแต่ก็ดูเหมือนว่าผมจะ combo พลาดไปในช่วงเริ่มต้นครับก็ step จุกไปมาครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยขอบอกเลยครับพลาดทีเดียวเนี่ยโดนแช่ไปนะครับโอ้ย skill เนี่ยแทบจะหมดหลอดกันเลยทีเดียวก็ขอจุกครับหลบกันสักนิดหน่อยครับผมต้องเรียกได้ว่าผมเนี่ยจุกไม่ได้ไกลมากเลยครับผมยังอยู่บริเวณตรงนี้อยู่นะครับผมแต่เขาเนี่ยไปไหนไม่รู้ครับเขาไม่ไล่ตามผมต่อนะครับผมดูเหมือนว่าเขาเนี่ยอยากจะให้ผมไปหามากกว่านะผมเพราะว่าถ้าเกิดเขาเล่นผลน้ำแข็งเนี่ยแล้วผมเข้าไปแบบผิดพลาดนะผมคนที่ได้เปรียบเนี่ยจะเป็นเขาแหมในที่สุดครับสักพักเนี่ยเขาก็เดินมาหาเราแล้วปล่อยให้นานรอเกอร์เลยนะเนี่ยเรียกได้ว่าตอนนี้ครับเปิดไปเอ้ยเปิดรมคมเก็บแหม skill แทบไม่โดนเลยส่วนเงาให้ครับได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเป็นฝ่ายได้เปรียบอ้าวอีเร็กติดคอพลาดแบบนี้รัวแค่ประเคนหมัดเข้าไปแบบโอราโอราตามด้วย skill C ครับ combo สุดตึงบอกเลยครับว่าช็อตนี้เนี่ยมีแตกอ้าวแต่ damage เนี่ยเข้าแค่หลักร้อยโอ้โหต้องขอบอกเลยครับอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยกด skill เผาเงือกนะครับผมทำให้ damage ของเราเนี่ยเข้าน้อยลงแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าเราเนี่ยก็สามารถ kill เขาได้อยู่ดีสำหรับการผจญภัยครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะผมถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคูบากันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปเลยครับบ๊ายบาย
จะไม่หนีโชคชะตาแม้ยากเท่าไร เพราะเราไม่ได้เดียวดายเธอจะยังมีฉันยืนข้างกายตลอดไป แม้เธอพบเจอความฝันอันทรมาน